แรงเกินไปอะ
พัง
มันต้องกดเบาๆหน่อย มันต้องปล่อยให้ไล่อะ ดูสติกเกอร์ดิ เดี๋ยว
ไม่เอาไว้แปะกับรถอะ เฮ็ดเฮ็ด
มาดูฝั่งนี้ด้วย เดี๋ยว เบิร์นยางไว้ ไอ้เดี๋ยวยกล้อหลังไม่ต้องยก
ยกให้ดิ ยกให้กูนะ
เดี๋ยว ไป เฮ้ยเดี๋ยว ปั่นดิ เอามือมัน
โอ้โหไม่
เดี๋ยว
ไม่ยกอะ โอ้ยยกว่ะ
เนี่ยทำแบบนี้มันยกไม่ไหวว่ะ เออ
มันจะโดนมือ
ขาตั้งหัก
ไปยันนู่นเลยถึงต้นไม้อะแป๊บเดียว ไปนั่งไปนั่งเสียเกียร์อะ เกียร์เริ่มต้นเกียร์ออกตัว
เอ้ ย เอ้ยอย่าเพิ่งเปลี่ยนเกียร์ ไอ้เบ้เดี๋ยวตกของน้ำนะ ไปถึงไอ้นั้นเดี๋ยวตกของน้ำนะออกตรงไหนออกสวนตรงไหน
ออกตรงเนี้ยไปถึงต้นไม้วนก็มา
เหรอ เดี๋ยว สามสองไป เฮ้ยเอาเสียงมันมา เบียร์บ้าน
ต้นกาแฟไม่ใช่เหรอ
อะไรกระป๋องกาแฟบ้าน อ่ะก็เซ็นเซอร์ด้วยนะ กระป๋องกาแฟบ้าน สะพาน เอ๊ะ มาเลย
ไปดิ
ใช่คิดเลย เอาก็ต้องเซ็นเซอร์ด้วยนะไอ้เลือดอ่ะ นี่ก็ทางนั้น โดนไอ้นั่นบาดยางแตกอีก มือสั่นเลย เอาตรงนี้เลยเหรอ
เฮ้ยรถมาเร็วเร็ว รถมาหนึ่ง เร็วหนึ่งสองสามไปไปกันเลย นี่ตัวดำๆอ่ะ เขาต้องมาเป็นพระป่ะ ไปดูอยู่ ไอ้ก่อนมีไปดูอยู่ ดูต้นมันดิข้างสูงอ่ะ
ไอ้ต้นไหนที่มันไอ้ต้นไหนที่เองบอกอะ
ต้นมัน มันน่าที่มันอยู่ใต้ต้นสูงอ่ะเห็นปะต้นก่อนไอ้ก่อนไปดูไหมปะ
ไม่ดูแม่ก็เข้ามาไม่ค่ะไม่เจออีก ฮะ ก็เข้านึกว่าเราเล่นน้ำไม่ เองไม่สวยหรอก จะล้มมาดิ เฮ้ย ดูข้างหลัง
ดูไหม
เอา ออกมา มันคืออะไร
ไม่ตาย พ่อเหนื่อย
พักก่อน เฮ้ยได้บอกว่ามีรถมาก็ก่อน รถกลับยัง เฮ้ย ข้อพิสูจน์อะไรอะไรนี่พิสูจน์อะไร
ทางสามแยก
หนึ่งสองสาม
กลางไม่เห็นกลางเห็นกลางเห็น
เออ
ไม่กลางเห็น
ทางไว้ทางที่ทางตัวที
นี่นี่นี่ ขี่รถมาเอาเครื่อง ขี่มาปึ๊บรถมาปุ้มตาย
โอ้มีคนตายมาก่อน
เออ
ทำไมทางไม้กลางโคตร
ตอนนี้มีคนเคยตาย ไป
ไปเยียบเหรอทำไม
ไปกัน
ฮะ ไปไหน
ไม่งูอ่ะ อันนี้ทายจังเลย
เฮ้ย
เฮ้ยเสื้ออะไรวะ
ไหนก่อนเองลงไปอ่ะ
ไอ้ตัวผี
ไอ้เบ้ยา ไอ้เบ้ ยา ไม่ทำทะลึ่งว่ะ อะไร ย่าลวนลาม ให้หูน้ำวะเนี่ยฮะหิวน้ำกินน้ำอ้อยไป
หิวอะไร
ใช้มือปอกเลย เบิร์นยางก่อนมาเบิร์นของเราก่อนของเรา
เรียบร้อยสู้ เบิ้ล เออ อีกเหรอ
เดี๋ยวสามสองไป รถแล้วจ้านี้จ้าว่านี้ เอ็นดี
ฆ่าตัวตายดีกว่า
โดนเลย ล้างมือ ไม่เอาจักรยานไปล้างด้วยดิจักรยานขับ มาสกปรก กระโดดนะ ไม่ลึกหรอก อาจจะมีขี้ก็ได้ ขี้ค่ะ ขี้ควาย ไป จะแข่งหรือไม่แข่งวะให้เราโยนก้อนหินนานแล้วนะ เฮ้ยเป๊ะเดี๋ยวนะไอ้นี่มันคืออะไรวะมันคือไหมนะ
เออ
มันคือไหมนะเออ
เออเนี่ย เออ
ไม่เดี๋ยวกดดิ
เฮ้ย
ทำไมไม่เอาให้ตกไปเลยอ่ะ ไม่คือว่าหลังรถ
คนไม่ได้ล้าง
ไปไปออกตัวดิ
ชนนะ ชนนะ
คือเราอยากสามล่างเหรอ
ไปข้างหน้าดิ
ไม่ไปไปดู ไอ้เป้ ปืนยางเลย ปืนยาง เฮ้ยไอ้เป้ ดูมันเข้าดิ ไอ้เบ้
ซ้อมรถไฟจัดเลย อยู่ดีๆมันติดเลยอ่ะ
เฮ้ยเบ้ฮะเจ้าของรอย เจ้าของรอย
ไม่
เบ้อะ
รู้ขาด
เบ้ถ้าเจ้าของอ้อย เจ้าของอ้อยมาเห็นนะ
เบ๊ไปล้างไม่ดี
ถ้าพี่สอนท้ายจะเป็นยังไงวะแบบสัมผัสอยู่อ่ะ มันจะหนักขึ้นเหรอ
มา เฮ้ยจะไปไหน
เฮ้ยเอ็ไม่ตัวอะไรวะ
มันหัวกันฝั่งนู้น
ไอ้เบ้